Old School แปดสิบแปด ผมรู้จักร้านนี้ได้ยังไงหรอ ผมขอสารภาพเลยครับ ผมได้เห็นคลิปของช่องคุณภูริพามาที่ร้านนี้ แต่ทำไมไม่เคยมาร้านนี้เลยสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่มาศรีราชา แล้วอยากหามุมถ่ายรูปสวยๆ บรรยากาศแบบร้านคาเฟ่ในโรงเรียนเก่ากับที่นี่ครับ Old School แปดสิบแปด คาเฟ่ที่นี่เคยเป็นโรงเรียนอนุบาลมาก่อนครับ ก่อนที่โรงเรียนจะปิดตัวลงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็กว่า ยี่สิบแปด ปีแล้ว โรงเรียนเนี่ยมีชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลศรีราชาเอกชน ตอนที่สมัยเปิดเรียนอยู่อะโรงเรียนเนี่ยรับเด็กตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงอนุบาล สาม เลย ขนาดของโรงเรียนก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะครับ มีอาคารหลักอยู่เพียงหนึ่งหลัง เป็นอาคารปูน ขนาด สาม ชั้น เป็นทรงบูมเมอแรง บันไดทางขึ้นอยู่ตรงกลาง ตรงด้านหน้าทางขึ้นก็จะมีเสาธงอยู่หน้าอาคาร ก่อนที่ทางเจ้าของคนปัจจุบันเขาจะรีโนเวทมาเป็นร้านคาเฟ่ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีร้านคาเฟ่แบบนี้ที่ศรีราชาด้วย พอตอนที่ขับรถเข้ามาถึง คือบรรยากาศที่นี่แบบคิดถึงโรงเรียนตอนย้อนไปสมัยเด็กๆเลย ไหนจะบันไดทางขึ้นอาคาร ราวบันไดเอ่ย ห้องน้ำเอ่ย รวมไปถึงพื้นหินขัดที่ผมต้องถอดรองเท้าแล้วใส่ถุงเท้าวิ่งสไลด์ใต้อาคาร พอนึกถึงแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะ โรงเรียนที่นี่เมื่อตอนยังเป็นโรงเรียนอนุบาลอยู่ มีเด็กทำกิจกรรมกันอยู่วิ่งเล่นกันเรียนหนังสือกัน คงเป็นภาพที่น่ารักมากเลยเพื่อนๆว่าไหม และแล้ววันเวลาก็ผ่านมาจนถึงวันนี้ครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่โรงเรียนแห่งนี้ในฐานะนักท่องเที่ยว สถานที่แห่งนี้ยังเก็บกลิ่นอายของความเป็นโรงเรียนผสมกับคาเฟ่ที่เข้ากันได้ดีเลย ความขลังของตัวอาคารมันทำให้ความรู้สึกของผมรู้สึกอยากรู้อยากเห็นว่าทางเจ้าของคาเฟ่เนี่ยเขาเอาอาคารเก่าแบบเนี้ยมาทำคาเฟ่มันจะเจ๋งขนาดไหน เพื่อนๆลองดูแต่ละห้องที่เขารีโนเวทสิ มันมีกลิ่นอายของความเงียบสงบ ความเหงา ความอบอุ่น ความคิดถึง ความห่วงใย ความสบายใจ ความสนุก และความเป็นกันเอง หลายๆห้องในอาคารหลังนี้ได้แสดงถึงอารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกันสำหรับเพื่อนๆชอบห้องแบบไหนกันบ้าง แต่ว่าไปคาเฟ่ที่นี่ก็มีจัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมตามมาจากหน้าเพจของเขา ลองเข้าไปส่องกันได้ครับ Old School แปดสิบแปด เพิ่งจะเปิดโซนใหม่เป็นโซน พี พี Plant จะมีน้องกระต่ายน่ารักอยู่กลางสวนน้อยๆ ทุกคนสามารถให้อาหารน้องกระต่ายได้ด้วยนะ ผมเดินเที่ยวในโรงเรียนคาเฟ่จนเพลินเลย มันทำให้รู้สึกสบายใจแบบบอกไม่ถูก เหมือนเวลามันถูกหยุดไว้ให้เราย้อนกลับไปคิดถึงสมัยเรียน โรงเรียนก็คือโรงเรียนครับทุกคน ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาที่แตกต่างกัน ผมเชื่อว่าทุกคนยังคงมีภาพความทรงจำและเรื่องราวดีๆสมัยเป็นนักเรียนกันได้ ผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมได้มาที่ร้านนี้กับเพื่อนๆสมัยเรียน ความรู้สึกอาจแตกต่างกับผมที่มาครั้งนี้ก็ได้ ผมเชื่อได้เลยว่าคงนั่งระลึกถึงความหลังกันแน่ๆ ความทรงจำของคนเราบางคน บางทีมันก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยบรรยากาศอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขที่ได้นึกถึงวัยเด็กในวันวาน ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ